เครือข่ายการค้าขนาดยักษ์ในต่างประเทศ เขาสั่งทำของมาขายจากประเทศที่ค่าแรงต่ำ ต้นทุนจะได้ไม่มาก เวลาไปขายก็จะได้ราคาถูก แต่กระนั้น เขาก็จะไม่ยอมให้โรงงานหรือประเทศผู้ผลิตสินค้า กระทำการอย่างไร้มนุษยธรรม หรือไม่มีธรรมาภิบาลกับคนงาน เช่นการกดค่าแรงที่ต่ำเกินกว่าความถูกต้อง สภาพในที่ทำงานเลวร้าย หรือมีการใช้แรงงานเด็ก ถูกเปิดโปงเมื่อไหร่ บริษัทเหล่านี้ก็จะงดการสั่งทำสินค้าเหล่านั้นทันที ผมนึกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะเห็นฝุ่น ควันพิษ ที่ส่วนใหญ่ พัดมาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าลาว ปกคลุมภาคเหนือของประเทศไทย จากการเผาป่ากันเป็นหมื่นจุด เพื่อเอาพื้นที่มาทำพื้นที่การเกษตร ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ส่งขายในทุนไทย ถ้าในทุนไทยมีธรรมาภิบาล ก็ต้องไม่ยอมรับซื้อพืชผลเหล่านี้ ในตอนต้นเนี่ยอาจจะไม่รู้ อาจจะไม่ทันคิด แต่เมื่อเห็นปัญหาแล้ว ผมอยากเห็นการรวมตัวกันช่วยกันแก้ปัญหาของพ่อค้าในทุนไทย ต้องปฏิเสธการรับซื้อของทั้งหมดที่มาจากการทำลายป่า อีกกลุ่มที่สำคัญ ที่ต้องมีบทบาทแก้ปัญหา คือรัฐบาล ผมยังไม่เห็นนะ ว่าท่านรู้ร้อนรู้หนาว มีแต่ท้องถิ่นเนี่ยเอาน้ำมาฉีดใส่ฝุ่น ที่อาจช่วยนะครับในให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่บ้าง แต่ไม่ได้ผลในทางปฏิบัติ รัฐต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน เจรจากับพม่ากับลาว ถ้าไม่หยุดเผาป่า แก้ปัญหาฝุ่นควันไม่ได้ ต้องมีมาตรการระงับการสั่งซื้อสินค้าที่มาจากการเผาป่าจากประเทศเพื่อนบ้าน ห้ามนำเข้ามาเด็ดขาด เป็นไรก็เป็นกัน